ของพี่แจ็คที่มี liquid สีขาวอะ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ตอนนี้เสร็จแล้ว เอามานี่เลยทราย ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ได้นะคะ
อย่างนี้เวลาลูกค้าเยอะปกติต่อสายยางมาอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยอย่าพ่นใส่หน้าหนูนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ค่ะ อันนี้ผมน้องเสร็จแล้วนะคะ แค่เล็มๆนะคะ น้องบอกว่าเอานิดหน่อย แต่เวลาหนูอะลูกค้าคนไหนที่จะไปไปบอกช่างทำผมอะค่ะว่าเอาเล็ดเอานิดนิดหน่อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ หนูบอกว่า ant pussy ant ant pussy <laughs> อะไรขึ้นก่อนนะ เอานิดหน่อย just a little bit นะไม่ต้อง ant pussy นิดหน่อยจิมมดจิมมด
บอกไป
ใช่ปะ ค่ะ
เจ็ดร้อยใช่ไหม
ก็ อันนี้หนูเป็นลมบ้าหมูนะคะ หนูชักใช่ไหมช่างภาพ เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆน้องหามุมอย่าหานานลูก
หามุมอยู่ครับ ให้นางเอก Socialcam สวยที่สุด
ค่ะ ค่ะพอดีพี่บอกกับน้องไม้ว่าพี่แจ๊คเป็นนางเอกอยู่ช่อง Socialcam
อ๋อ
มีมีช่องเป็นของตัวเองแล้วมีแฟนคลับเยอะมากพี่ก็ดีใจเพราะว่าหนึ่งคุณเขาอยู่เมืองนอกค่ะ ลูกค้าหลายๆคนอยู่เมืองนอกแล้วก็ลงเครื่องมาแล้วก็มาทำผมเลยพี่ขอขอบคุณนะคะ ก็กลับบ้านไปก่อนไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาตัดผม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวทำผมสวยให้ก็ บูดเพราะว่าไม่ได้นอนไงคะไปหลับไปนอนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมา ผมน้องตรงนี้นิดเดียวทำไมให้น้องล้างผมอีกรอบนึงตรงนี้ค่ะผมหนานิดนึง
ไอ้ช่างนิสัยนี่เป็น
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ไง
อยู่เฉยๆลูกเออนิ่งๆไว้
นะ
นิ่งๆเดี๋ยวพอ
พี่อ่ะ
พอดู Socialcam จะอ้วกแตก
หมูหมูยีพี่เจ็ดดูพี่เต้ กัดฟันเลยอ่ะ
น้องบอกว่าความยาวเท่าเดิมไล่ปุ๊บนึงค่ะ
ผมน้องมันแห้งแล้วด้วย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมมี volume เสียๆไปฟอกให้มันแห้งๆนิดนึงนะคะมันจะเด้งดี
แต่ลาดพร้าว มันไกลบ้านพี่ อร่อยจริงเหรอ
เป๊ะ
แต่นั่งรถ
คิดให้พี่หน่อยสิน้องไม้ช่วยพี่คิดสโลแกนนิดนึงว่า
ไม่ลาดพร้าวใช่ไหม หนูผ่านอ่ะหนูผ่านหนูไปได้
วุฒิศักดิ์เป๊ะแต่ทำยังไงร้านพี่เป๊ะอย่างเงี้ยทำยังไงดีอะ Phoenix อะไรดีอะ
แล้วคือแค่กินเขาไม่อร่อย
Phoenix เป๊ะเหรอ กำลังคิดอยู่เนี่ย เป๊ะของเขาเป๊ะอย่างเงี้ยเรายังไม่มีท่าเลยนะ
แรง ได้ผ่านพอแค่ผ่านผ่านเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเนี้ย
ยังไงดีอะ
เอายังไงดีอะเพื่อนๆใน Socialcam คิดให้หน่อยสิคะสโลแกนร้านพี่ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ วุฒิศักดิ์เป๊ะอย่างเงี้ยของเขาเราเป็นอะไร
โคนิคชับๆเนี่ยเหรอ
เออ Phoenix ชับๆเขาโบราณอ่ะชับๆกำลังคิดอยู่ เอาอะไรดีวะ นี่ เมื่อกี้ มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งโลกกลมมากมาแวะหาน้องไม้บอกว่า น้องไม้ เขาเจอกันที่กองถ่ายค่ะเขาบอกว่าเล่นฟูลเฮาส์เช็ดกระจกทั้งวันแต่พี่ไม่เคยดูฟูลเฮาส์ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผม
ก็น่าจะมีนะ
เอออายก็เช็ดกระจกไงมันไม่มีอะไรอยู่ร้านกาแฟใช่ไหมฟูลเฮาส์หรืออะไรคะ
บ้าน
เป็นบ้านใช่ไหมคะ
อ่า
อันนั้นมันทอฟฟี่ฟินเนาะ
หมายถึงแฟนเขาเหรอ เพื่อน
ไม่
เพื่อน
กำลังคิดอยู่นะท่าฟีนิกซ์เดี๋ยวกันนะ ให้เพื่อนๆลองคิดให้พี่หน่อยสิ ว่าเอาท่าไหนอะที่ไม่คล้ายๆของคุณพุทธิศักดิ์ก็ได้ เป๊ะเลย ยาวไปไหมครับพอดีไหม
ไม่มีครับ
โอเค อย่าดังนะเดี๋ยวนะหลับตานะลูกนะหลับตาเถอะ หลับตาดีๆนะ ผมเนี่ยจะเก็บเอาไว้ไปทำเสน่ห์นะคะ เอาผมน้องไม้ไปทำเสน่ห์นะคะเก็บไว้ให้เพื่อนๆ เพื่อนๆแฟนคลับคน <laughs> มาตัดผมพรุ่งนี้ได้เจอผมกองนี้นะคะเก็บไว้ให้ ร่วงจากตรงนี้จริงๆค่ะไม่ได้ร่วงจากที่อื่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น้องไม้ใส่แว็กไหม
ไม่ครับ
น้องไม่ใส่แว็กค่ะ เดี๋ยวนะลูก ผมน้องไม้ง่ายๆ สบายๆนิดเดียวนิดเดียวค่ะ จัดทรงก่อนโอเคให้น้องได้รีแลกซ์ตัวเองก่อน พอละค่ะ
เออ
เออ โอเคน้องไม้ไอ้น้องมานี่มานี่ก่อนมาให้พี่นี่ นิดนึงนะคะ เต็มที่เลยค่ะ อันนี้ อุ้ยผิด ขอบตาเนี่ยแต่งเมื่อเช้าสวยมาก แต่กลางคืนน่ะเวลาเนี้ยสามทุ่มกว่าละ อายผู้หญิงลูกค้านั่งมองเวลานี้สามทุ่มครึ่งกลางคืนน่ะเป็นผีปอบ เพราะว่า ตอนเช้าเป็นสาวสวยมากเลยนะเพราะว่าขอบตาไงแม่ กลางคืนมันไหลบ๊ายบายนะคะดูลูกค้าเรามีทุกรุ่นนะคะแวบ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 เห็นไหมคะ ผมขาวๆแวบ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  <laughs> อ่ะลูกค้า อืมแต่ละนางดูสิโอเคบ๊ายบายค่ะไปเช็ดขอบตาก่อน